สวัสดีครับพบกับรายการไร้สาระกับครูแว่นนะครับผมจะสุดสัปดาห์กันแล้วนะฮะ วันนี้เราตัดสินใจที่จะ อธิบายคำถามของเพื่อนๆก็แล้วกันนะครับเพราะว่าคำถามนี้อธิบายใช้เวลานานมาก <laughs> นานพอที่จะไม่สามารถ ถ่ายสินค้า ตัวอื่นได้เลยนะครับต้องใช้เวลากับมันนิดนึงวันนี้เรามาคุยกันเรื่องของ วัสดุทำมีดก็แล้วกันนะครับวัสดุทำมีดแบ่งออกเป็น2กลุ่มหลัก มันมีกลุ่มอื่นด้วยวะพี่มีเซรามิกก็มีนะเซรามิกคืออะไรคือหินไง มีเซรามิกเคยเห็นไหมมีคือคนแม่งก็รังสรรค์กันขึ้นมา ว่ากันไปเอา2อย่างเลย มีเหล็กกับ stainless steel เหล็กคือเหล็กเหล็กกล้า เหล็กกล้าเหล็กไหลนี่ไม่นับนะเหล็กไหลนี่ไม่นับไม่เคยเห็นใครมี เอามาโชว์หน่อยอยากรู้เป็นไง มันเป็นอะไรวะ แต่มันเป็นเรื่องลึกลับมากเฮ้ยใครมีมาโชว์เลย พระพุทธคุณอะไรก็ได้มาตั้งเลยอยากรู้เหมือนกันมันคือ steel หรือเปล่าวะ มันคือ steel ไหม steel ไอ้ที่ว่ามันไหลมันเหมือนไอ้ อะไรวะ อะไรอะ อะไรว่าประหลอดไหมเหมือนประหลอดเหมือน mercury ไหม มันคือ mercury หรือเปล่า หรือมันคือเหล็กไหลเหล็กไหลเอามาดูหนังไอ้ Fantastic Four เคยดูไหม ไอ้ตัวที่มันเป็นโลหะที่มันมีบอร์ดอ่ะไอ้ตัวนั้นผมจำชื่อไม่ได้ชื่อเฮียอะไรสักอย่างเป็นมนุษย์ต่างดาวสักอย่างนึงหรือ Terminator ไหม ไอ้ตัว Terminator ตึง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 อะไรไอ้ T1000 มั้งใช่ไหม T1000 T2000 วะตัวนั้นอะที่มันเป็นไหลอะมันคืออย่างนั้นหรือเปล่าวะ ไม่เคยเห็น โอ้ยมึงมันหยาบมึงมันก้าวลูก กูต้องมีพลังขนาดนั้นเลยหรือกูถึงจะเห็นพวกนี้ได้อะ กูไปลงเหล็กก็เห็นมั่งไม่รู้อะไม่รู้จริงไม่ได้ปากหมาด้วยนะ ไม่ได้อะไรด้วยนะเพราะว่าอยากเห็นถ้าใครมีก็เอามาให้ดูหน่อย แล้วมันมีประโยชน์อะไรวะมันทำอะไรได้บ้าง เหล็กไหลได้ยินมาตั้งแต่เด็กละ แล้วจะต้องมีฤาษีด้วยนะ ต้องเป็นฤาษีเหรอวะเป็นวิศวกรก็ไปได้ไหม หรือพลังไม่ถึงพลังเขาวัดกันยังไงวะกูอยากมีเหมือนกัน กูก็อยากรู้เหมือนกันนะ แต่นั่นแหละนะครับ ก็อย่างว่าแหละเราไม่เคยเห็นไงพอเราไม่เคยเห็นเราก็ไม่แบบเฮ้ยของร้านนี้อร่อยจังเฮ้ยเขาขายไหมโอ้ยคุณไม่มีบุญหรอกคุณอ้าวเขาไม่ขายใช่ไหม อ๋อคุณต้องมีบุญประพฤติยังไงอ่ะคุณถึงจะได้กินนะอะไรอย่างเงี้ย เราก็อยากรู้อันนี้เราเรื่องเหล็กนะ <laughs> แต่ฉลับไปเหล็กไหลนิดนึงนะครับโอเควันนี้ มีดละกันมีดที่เราใช้ในบ้านในเมืองเราเนี่ย แต่ก่อน 99.99% เป็นโลหะครับเป็นเหล็กที่เขาถลุงขึ้นมาเลยแร่เหล็กเลยถลุงขึ้นมาเลยเป็นถ้าเป็นเหล็กกล้าก็คือเป็นขึ้นด้วยตระกูล10ที่เพื่อนๆถามมาว่าพี่ เหล็ก 1095 W1 AUS 8 มันต่างกันยังไงวะ มันต่างกัน2แบบ คือกลุ่มหนึ่งมันเป็นเหล็ก 1095 มันเป็นเหล็ก W1 ก็เป็นเหล็กเหมือนกันนะครับ วันนี้เรามีคลิปวิดีโอมาให้ดูกันแล้วกันนะว่าไอ้เหล็กพวกนั้นมันคืออะไร ลองดูคลิปวิดีโอก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือสินค้าที่เข้ามาในร้านคือผมเคยถ่ายไปแล้ว AUS 8 ตัวนี้ Urban Edge Cold Steel มีดตัวแรกที่หยิบมาก็คือเป็นมีดคิริดาชิโยชิฮารุนะครับ เป็นเหล็ก SK5 ก็คือเหล็กสปริงนั่นแหละ หรือมันก็คือไอ้1095 นี่แหละ แล้วแต่ว่าจะเรียกเหล็กสปริงคืออะไร เหล็กที่เอามาทำสปริงไง เหล็กแหนบไงที่เด้งแล้วก็กลับมาที่จุดเดิมอ่ะ เป็นเหล็กกลุ่ม high carbon นะครับ ที่หยิบมาก็คือเป็นตระกูลโยชิฮารุ PS Made in Japan มันเป็นมีดที่ไปที่ไหนก็มีครับ ตระกูลเนี่ยไปพม่าก็มี ไปอิตาลีก็มี ไปเมืองไทยก็มี มันเป็นเหล็กราคาไม่แพง มันเมืองไทยก็มีนะ ใช้เหล็กสปริงในการทำอ่ะ SK5 หรือ 1095 เป็นเหล็กทั่วๆไปเลย อีกตัวหนึ่งครับ มันเป็นมีด Ontario OKC ตัวนี้ 1095 ครับ เป็นมีด bird เห็นไหม แค่ตัวไอ้วัสดุ fitting อะไรของมันอะน็อตก็จะเป็นขึ้นสนิมนะครับ นี่ก็คือมีดที่ผมใช้เอง แต่ก่อนก็ขาย แต่ปัจจุบันมาเลิกผลิตไปแล้ว ก็เอาไว้ใช้งานอยู่ มีด OKC Made in USA วัสดุที่ใช้ก็คือ 1095 ก็เป็นเหล็กชนิดหนึ่งที่เขานิยมเอามาทำมีดนั่นเองนะครับ เราจะเจอกันในตลาดเนี่ย กลุ่มนี้แม่งดีสุดแล้วที่จะเป็นมีด เอาแล้วดีกว่านี้เขาเอาไปทำโมนโลหะ โมนโลหะที่ต้องมีความแข็งแกร่งนิดนึงในการ forge ชิ้นงานเพื่อผลิตชิ้นงานโลหะขึ้นมา แต่นี่ดีที่สุดที่เป็นมีดแล้วก็คือมีความแข็ง แล้วก็หลังอ่อน รายนี้เรากลุ่มเหล็กนะ ต่อมาเรามากลุ่มของ stainless steel stainless steel ก็คือเหล็กใส่คาร์บอนเข้าไป เฮ้ยใส่โครเมียมเข้าไป ใส่ไปขนาดไหนอะพี่ก็ ใส่ไปเยอะหน่อยอะ10 กว่าเปอร์เซ็นต์อะจะเป็น stainless steel ก็คือจะมีผิวของ โครเมียมออกไซด์มาเคลือบผิวโลหะทำให้มันไม่เป็นสนิมไง นี่คือเหล็กอีกวิวัฒนาการหนึ่งขึ้นมาตั้งแต่ยุค Victorinox เลย รุ่นนี้เป็น Cold Steel รุ่น Urban Edge นะครับ ใช้วัสดุนะครับคือ AUS 8A Made in Taiwan มันเป็นมีดป้องกันตัวทำอะไรไม่ได้เลย ปอกแอปเปิลก็ไม่ได้ใช้งานยากนะครับ แล้วก็จะเป็นมีดห้อยคอที่จะมีสร้อยไข่ปลามาให้ ห้อยคอเท่ๆเหมือนพระเครื่องอะ แต่กูว่านี่ดีมีพระพุทธคุณดีกว่าพระเครื่องนะ อย่างน้อย มีกระสุนยิงมากูว่ากันได้ดีกว่าพระเครื่องอะพระเครื่องมันเป็นอะไรวะ มันเป็นปูนใช่ไหม ปูนไม่คงแตกง่ายกว่าโลหะ <laughs> ไม่รู้นะ นี่ผมพูดไปเรื่อยนะครับผมพูดไปเรื่อยนะ พูดตามสิ่งที่เคยเห็น แต่บางอย่างผมก็ไม่เคยเห็นเรื่องเล่าอะไรไม่ต้องมาเล่า ที่ผมไม่เคยเห็น ผมอยากเห็นจังเลยอะไรเงี้ย มันไม่เคยเห็นอะ ไม่เคยเห็นก็เลยอธิบายไม่ถูกเท่านั้นเอง ทีนี้นี่คือกลุ่มของเหล็กที่หยิบมาในวิดีโอคลิปนี้ก็คือเป็น Cold Steel Urban Edge AUS 8A เป็น stainless steel ก็คือเอาเหล็กมาใส่ มาเติมโครเมียมเพื่อมันให้มันมีคุณสมบัติในการไม่เป็นสนิมใช้งานได้ง่าย ส่วนใหญ่เราจะเจอพวกมีดครัวละนะมายุคปัจจุบันละยุคกลางยุคปัจจุบันก็คือ stainless steel ก็มีเยอะขึ้น และมีดที่เป็นกลุ่ม high end middle end low end ต่างๆ นานา ก็จะเริ่มด้วย stainless steel เพราะว่าด้วยคุณสมบัติของมัน ส่วนมีดตลาด มีดเข่ง มีดที่เขาผลิตเป็น handmade ที่เขาทำง่ายกันก็คือ เป็นเหล็ก high carbon นะครับ แล้ว W1 คืออะไรพี่ เข้าใจ stainless steel แล้วนะ เดี๋ยวผมก็มาย้ำอีกทีหนึ่ง stainless steel เข้าใจแล้วนะ เรากลับมากลุ่มของ high กลุ่มของคาร์บอน เหล็กที่ใช้ในการทำโลหะ ในการทำมีดนะครับ เอาแค่มีดนะ มีดคือนี่เป็นเทคโนโลยีที่ต่ำที่สุดแล้ว <laughs> ที่มนุษย์จะเอามันมาทำกันนะครับ แต่มี ที่น่าสนใจแปลกใจมากคือมี value ที่มากที่สุด มีดบางเล่มแม่งแพงกว่าเครื่องจักรบางเครื่องอีกอะงงไหม มันคือคนเขาเอา คนเขาเอากัน เออเขาเอาอย่างเงี้ยอ่ะ1095 ประกอบไปด้วยอะไร 10 รหัสเหล็กนะครับ 10 คือเป็นเหล็กกล้า 95 คือ เปอร์เซ็นต์คาร์บอน คาร์บอนคืออะไร 0.95% 1095 คือเหล็กที่มีคาร์บอน 0.95%ผสมอยู่ด้วย ทีนี้ล่ะไอ้ 0.95 เนี่ยเขาเรียกว่า เป็นเหล็ก high carbon สูง คืออบชุบมาแล้วเนี่ยมีความแข็ง โอเคใช้งานได้ไม่ทื่อไม่ทื่อเร็ว แต่ไม่กันสนิมนะ แล้วก็หลังอ่อน ส่วนใหญ่อะคือส่วนใหญ่เลยผมว่าแม่งแทบจะเป็น 90%เลยของตลาดโลกเลย ใช้ 1095 นี่แหละ ไม่ว่าจะทำมีดยาว มีดสั้น มีด machete ใช้ตัวนี้ดี เพราะอะไรคือความเหนียวยังมีความแข็งเพิ่มขึ้นได้เมื่อเอาไปชุบแข็ง แล้วตระกูล W1 อะวะพี่มันคืออะไร W1 ก็คือ เหล็ก high carbon เหมือนกัน แต่มันอยู่ในกลุ่มของ Tool Steel W1 คาร์บอนคือ 1.15%ขึ้นไป มันมี W1 W2 W3 ด้วยนะครับ มันคืออะไรวะพี่กลุ่ม Tool Steel เหล็กพวกนี้เขาไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้เป็นมีดเว้ย เขาออกแบบมาให้เป็นเครื่องมือ เครื่องมือในการที่จะไปขัด แล้วมันคือเครื่องมือเลยวะพี่ มันคือเหล็กที่ใช้ทำตะไบไง เหล็กที่ใช้ทำตะไบ ตะไบคือเหล็กแข็งมาอบชุบ เราไม่ต้องการคุณสมบัติในด้านของการ shearing shearing คือการตัดเฉือน การบิดงอ เราต้องการคุณสมบัติ ในด้านของ strength ในการที่เราไปถูวัสดุถูไปถูไปถูไปขัดได้แม่งแข็ง ขัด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  เหมือนเพชรน่ะ เพชรแม่งแข็ง แต่แม่งเปราะ ไอ้เหล็ก W ไปทำดาบซามูไรทำยากมากนะครับ มันจะเปราะฮะ สมมุติผมมีมีดสองเล่มแล้วกัน มีดเล่มหนึ่งเป็น 1095 มีดอีกเล่มหนึ่งเป็น W1 เป็นเหล็กกลุ่ม high carbon เหมือนกัน W1 high carbon เยอะกว่า เอามาดัดเลยครับ เอาปากกาหนีบไว้ แล้วก็ดัด ดัดให้มันเป็นมุม 90 องศา ปรากฏว่า W1 อาจจะแตกหักได้เลยนะฮะ เพราะอะไรเพราะมันแข็งแต่มันเปราะครับ มันแข็งแต่มันเปราะอ้าวแล้วทำมีดไม่ได้เหรอทำได้แต่มีดนี่มีขนาดเล็กเล็กประมาณไหนอะ ประมาณสัก3นิ้วแล้วอย่าเอาไปงัดอะไรมันจะแตกครับแต่ว่ามันแข็ง ถ้าเอามาวัดความแข็งเนี่ยมันจะแข็งกว่า1095แต่ถ้าเอามาคุณสมบัติโดยรวมของมีดเอาไป test เนี่ยไม่ได้ความอ่อนนี่มันจะ ความที่มันเปราะมันจะมีมากกว่าเขาก็เลยไม่ได้อยู่ในฉาดใดใดๆทั้งสิ้น ใน NiSHAP chart นะครับ เรามาดูในฉาดของ NiSHAP นะครับจะเป็นแท่งเขียวๆขึ้นมาแท่งเขียวๆก็คือแท่งของความแข็งนะครับเขาก็ยังบัญญัติอยู่เลยนะว่าไอ้1095เนี่ยก็เป็นอยู่คลาส B คลาสเดียวกับ 420 HC นั่นแหละ ที่เราเจอในกลุ่มของมีดบักตัวราคาไม่แพงอ่ะอยู่ในคลาสประมาณนี้คือความแข็งประมาณสัก55 Rockwell C ทื่อง่ายรับง่ายนะครับแต่กลุ่มพวก W1 จะไม่อยู่ในนี้ใดๆทั้งสิ้นเลย ถ้า W1 เขาอยากจะให้มาอยู่ในกลุ่มนี้เขาเลยพัฒนามันคือเป็นกลุ่ม D2 เว้ยคือดึงให้มันเป็นสแตนเลสเลยแล้วก็ยัดเข้าไปใน V2 W1 คือ D2 นั่นเอง T2 ที่ไม่เป็น stainless steel โอเคไหม นั่นแหละแต่กลุ่มมีดเขาไม่เอาไงเขาไม่เอา มันนี่มันแบบมันเทียบชั้นไม่ได้เนื้อมันต้องวากิวไอ้นี่มันเนื้ออะไรก็ไม่รู้มันไม่ได้อะมันต้องเนื้อวากิวเอาโอเควากิวก็ D2 ไปไอ้นี่แม่งเนื้อไทยขุนนะว่าไปใส่เขาไม่นับมาโอเค ประมาณนั้นครับ W1 W2 มันคือ D2 นั่นแหละครับเพียงแต่ว่ามันไม่มีโครเมียมเท่านั้นเอง ที่ D2 มันก็หนีตายเหมือนกันนะมันก็ปลอกเหมือนกันแต่ว่ามันแข็งแล้วก็ชื่อชั้นเขาก็ใช้งานมาตั้งนานแล้วมันมีประวัติของมัน นั่นเองนี่คือการทำงานของมัน ไหนๆแวะเข้ามาเรื่องเหล็กแล้วนะ แวะเข้ามาเรื่องเหล็กแล้ว ตั้งแต่เหล็กไหลแล้ว ตั้งแต่เหล็กไหลเหล็กนั่นเหล็กนี่แล้วเรามาดูครับ เหล็กที่มีปริมาณคาร์บอนต่ำหรือเหล็กโครงสร้างที่เราเบิกมาจากร้านที่เขาขายเหล็กอะ เปอร์เซ็นต์คาร์บอนจะอยู่ 0.0 ถึง 0.2% นะครับเป็นเหล็ก low carbon เอามาดัดเอามางอได้เอามาทำโครงสร้างได้รับแรงสั่นสะเทือนได้ดีเจาะง่ายครับทำงาน machine ได้ง่ายเหล็กพวกนี้ชุบแข็งได้ไหมพี่ชุบได้ครับ ชุบได้ใช้วิธีการชุบในการเพิ่มคาร์บอนที่ผิว ชุบยังไงที่ง่ายที่สุดเอาก๊าซ LPG เป่าที่ผิวครับเติมคาร์บอนเข้าไปที่ผิวแล้วก็ไปชุบแข็งก็ทำได้แต่แนวชุบแข็งมันจะบางนิดนึงตระกูลเหล็ก SS 400 สูงขึ้นมาคือกลุ่ม high carbon เลยนะครับก็คือกลุ่ม Tool Steel นั่นแหละหรือ 1095 ก็ใช้งานได้คาร์บอนอยู่ที่ 0.55 ถึง 2% กลุ่ม high carbon คือเอามาทำโครงสร้างไม่ได้นะเว้ย <laughs> โครงสร้างมันจะแบบเหล็กมันจะแตกเลยอะไม่ได้มันรับแรงไม่ได้นะครับ แต่เอาไปใช้ทำมีดได้ทำเครื่องมือได้ทำโมนได้ เหล็กกลุ่มที่ 3 คือกลุ่มที่คาร์บอนเป็น super high carbon นั่นคือคาร์บอนตั้งแต่ 2% ถึง 4% ขึ้นไปเรียกว่า cast iron เขาเรียกว่าเหล็กหล่อ มันมีปริมาณถ่านเยอะด้วยนะครับเหล็กหล่อก็คือเหล็กที่ เหล็กที่หล่อขึ้นมาเอามาทำมีดไม่ได้เลยแต่ เอามาทำชิ้นส่วนเครื่องจักรได้ทำเป็นชิ้นส่วนในการรองพื้นได้นะครับเพราะว่าเหล็กพวกนี้จะรับแรงสั่นสะเทือนได้ดีกว่าส่วนใหญ่เขาจะเน้นในการหล่อเป็นโครงสร้างของเครื่องจักรนะครับซึ่งแม่งจะไม่เกี่ยวกับมีดละไปอีกส่วนละเหล็ก cast iron ก็คือเหล็กหล่อ เหล็กหล่อมันจะมี เขาเรียกอะไรวะ อะไรสักอย่างจังนึกชื่อไม่ออกมีกราไฟต์เยอะนะครับมันก็จะมีความยืดหยุ่นต่ำก็คือถ้ามันเจออะไรมันก็จะแตกออกไปครับมันจะไม่บิดเบี้ยวไม่งอครับมันจะแตกแตกแตกไปเรื่อยๆแล้วก็รับแรงสั่นสะเทือนได้ดีเหมาะสำหรับในการทำเครื่องจักรทำพวก cast เกียร์หัวหมูเกียร์อะไรพวกเนี้ยนั่นเองก็เป็นพวก cover นั่นเองก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่ง เรามาเรื่องเหล็กแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ น่าจะตอบคำถามเพื่อนๆได้นะส่วน AUS 8 ก็คือเป็น stainless steel กลับมาที่ไอ้ knife shard นะครับที่เป็นแท่งเขียวๆ AUS 8 ถ้าเทียบกันในสเกลของเขามันก็จะอยู่ในคลาสของ E นะครับก็คือมีความคมแข็งที่ดีกว่า 1095 เพียงแต่ว่าราคามันก็จะสูงกว่าใน ปริมาณที่เท่ากันเหล็ก 1095 เนี่ยเอามาทำมีด machete ได้แต่ไอ้1095 แต่ถ้า AUS 8 มาทำมีด machete ที่แม่งความยาวประมาณสัก2ศอกแม่งคงแพงมากนะฮะ ปัจจัยในการทำมีดก็มีหลายอย่างหลายองค์ประกอบนะเรื่องของวัสดุเรื่องของแบรนด์เรื่องของราคาด้วยถ้ามันแพงมากมันก็ขายยากทั้งที่คุณสมบัติต่างกันไม่เท่าไหร่มันก็ขายยากครับ 1095 มันทำได้ง่ายอบชุบได้ง่ายไม่ต้องใช้ระบบอะไรมากมายก็ทำงานได้ง่ายก็อาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งสำหรับมีดยาวๆถ้าเราเจอมีดยาวๆมากๆส่วนใหญ่มันจะเป็น 1095 นะฮะ 1065 1075 1085 ก็มีก็ไปตามดูนะครับพวกมีดยาวๆอ่ะ ไอ้ที่คาร์บอนต่ำๆลงมาก็คือราคาวัสดุมันก็จะถูกลงมาก็เป็นต้นทุนในการผลิตนั่นเองนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ โควิดเริ่มเบาๆลงแล้วนะฮะดูจากตัวเลขโอ้ยพี่ตัวเลขจริงเปล่ามันมีตัวเลขเดียวให้กูดูอ่ะ 1,800 อ่ะมันมีตัวเลขอื่นไหมอ่ะไม่มีมีตัวเลขเดียวอ๋อโอเคเบาลงแล้วเริ่มเหมือนไอระบาดครั้งที่2อ่ะเริ่มเบาลงแล้วอ่ะโอเคคนเริ่มทำใจได้แล้วนะครับเริ่มแบบเฮ้ยเริ่มปรับตัวได้แล้วไอ้เหี้ยเริ่มเบาๆแล้วสื่อก็เริ่มเบาๆเรื่องอินเดียแล้วโอ้โหแม่งตายเป็นแสนนะก็เริ่มเบาๆกันลงมา เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเราทำเหี้ยอะไรไม่ได้ฮะ จริงเราทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย เราได้แต่ดูแลตัวเองนะครับดูแลเฝ้ามองการทำงานของรัฐบาลการที่เขาจัดการตีกันก็ว่ากันไปฮะดูผลลัพธ์อย่างเดียวครับการทำงานของคนดูที่ผลลัพธ์ทำยังไงก็ได้ไม่ต้องสนใจหรอกใครจะได้ด้านไม่ต้องสนใจเอาผลลัพธ์อย่างเดียวประชาชนโอเคไหม ถ้าภาพออกมาประชาชนเฮ้ยแม่งโอเคยกตบมือเลยแสดงว่ามึงทำดีครับไม่ว่าไอการทำดีนั้นจะเกิดจากใครมันคือรัฐบาลมึง แต่ถ้าเกิดทำไม่ดี มันก็รัฐบาลมึงนั่นแหละ นะครับทำมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราขาดนั่นเราขาดนี่ทำไมประเทศนั้นเขามีนี่ประเทศนี้เขามีนั่นวะ หรือแม้กระทั่งมีคลิปมาไอเด็กเข้าไปเต้นอยู่ในไอศูนย์อะไรนั่นน่ะตึ๊ดตัดมันก็เด็กอะ บางคนโอ้โหไปใส่เต็มที่เลยนะ วัยรุ่นน่ะวัยรุ่นอยู่กับเพื่อนแล้วมันก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เป็นอะไร แต่ถามว่าเหมาะสมไหมมันก็อาจจะไม่เหมาะสมแต่ถ้าเราเป็นสมัยก่อนเราก็เป็นอย่างนั้นน่ะเด็กมันไม่มีอะไรในหัวเรามันก็สนุกของมันไปวันๆจะไปด่ามันไหมมันก็เต้นแป๊บๆมันก็เลิก เสียงดังหน่อยวัยรุ่นมันอยู่รวมกันเหมือนมึงอ่ะมึงอยู่กับเพื่อนมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ ใช่ไหมหรือมึงไม่เคยอยู่กับเพื่อนเลยชีวิตจะต้องเป๊ะมากโอ้ยคนนั้นมึงมีคนนี้ไม่ได้รถขับมาเสียงดังจังเลยมลภาวะเยอะ คุณก็ต้องปรับตัวไปอีกแบบนึงเพราะสังคมเป็นอย่างนี้นะครับแต่ถ้ามันลากยาวเกินไปแม่งเอาเหล้าเข้าไปนั่งกงกันเกินเฮ้ยมันเกินไปไหมน้องอะไรเงี้ย ก็ต้องคุยกันก็ต้องปรับกัน เพราะว่าอะไร ถามหาโลกประชาธิปไตยใช่ไหมประชาธิปไตยก็จะเจอคนแบบเนี้ย คนที่ไม่เหมือนมึงอ่ะ แล้วมึงอาจจะเข้าใจมันอาจจะมีผู้ใหญ่บางคนที่อยู่ใน ไอสถานกักตัวนั่นน่ะแล้วเขาก็ดูว่าเด็กแม่งคงแบบมันก็คงเล่นของมันน่ะ รอวันจะออกอะไรเงี้ยอยู่กับเพื่อนมันแล้วเดี๋ยวมันก็ดังสักแป๊บมันก็เงียบ อีกบางคนไม่ไหวเว้ยต้องขับเคลื่อนเข้ามามันไม่เหมาะสมมันไม่ควรเลยวุฒิภาวะไม่มีอย่างในภาพข่าวก็มีคนแบบนั้นก็มี นะอยู่ๆด้วยกันไอ้น้องมึงอยากสนุกสนุกก็ระดับหนึ่งไอ้ผู้ใหญ่ก็อ่ะโอเคมึงก็ให้มันไปบ้างอะไรเงี้ยมันจะได้อยู่ด้วยกันได้เพราะสังคมมัน มีคนหลายแบบมาอยู่ด้วยกัน แต่อย่าเป็นศัตรูกันเองนะครับ อย่าเป็นศัตรูกันเอง ดูแลตัวเองก่อนกลับไปดูแลที่บ้านเอาความรู้ที่ได้ไปพัฒนาไปป้องกันหลังจากนี้เราจะเจอตัวอื่นอีกเยอะแยะเลยครับแต่มันก็คงทำหน้าที่ของมันประมาณเนี้ยไอ้ไวรัสพวกเนี้ย ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึง นะ สวัสดีครับ